ค่ะ พร้อมกับมองราคาน้ำมันดิบผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว คาดว่าปีนี้เฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ สี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล แล้วก็ยืนยันนะคะว่ายังขายน้ำมันให้กับการบินไทย แม้จะเข้าสู่แผนฟื้นฟูก็ตามค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยหลังเข้ารับตำแหน่ง CEO คนใหม่ของปตท.นะคะว่าหลังจากที่รัฐบาลคลายล็อกดาวน์ระยะที่สี่ คาดว่ายอดการใช้น้ำมันภาคพื้นน่าจะกลับมาเพิ่มขึ้น แต่คงไม่มากนักเมื่อเทียบกับสถานการณ์ปกติ เพราะภาคการท่องเที่ยวต่างประเทศยังไม่กลับมา แต่ขณะนี้ได้เตรียมแผนบริหารความเสี่ยงจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เอาไว้หลายระดับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นการออกหุ้นกู้และตั๋วแลกเงิน หกหมื่นสี่พัน ล้านบาท เพื่อเยียวยาสถานการณ์ทันทีหากเข้าสู่วิกฤตเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะความเสี่ยงจากต่างประเทศ จากช่วงเดือนเมษายนที่เกิดสงครามราคาน้ำมัน ทำให้ราคาน้ำมันปรับลดลงไปมาก และมองว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว หลายประเทศผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ กลุ่ม โอเปก พลัส สามารถหาข้อยุติ ดังนั้นทิศทางน้ำมันในปีนี้ทั้งปีจะอยู่ที่ สี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนจะกลับมาระบาดระลอกที่สองอีกหรือไม่เป็นเรื่องที่ยากจะคาดการณ์ค่ะ
เป็นการ over estimate ไปหน่อย แต่ว่าภาคพื้นก็จะดีขึ้นเยอะนะครับ จะดีขึ้นเยอะ แล้วก็จริงๆ ข้อดีถ้าจะวิเคราะห์นะ ก็คือว่าบินเครื่องบินเนี่ยมันก็ชั่วโมงเดียวไง จากกรุงเทพเชียงใหม่ แต่ถ้าไปรถยนต์ไปไงฮะขับรถไป แวะเติมน้ำมัน แล้วเติมน้ำมันอย่างเดียวซะที่ไหน กินกาแฟด้วย เข้าเซเว่นด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นโอกาสการขายนะของปั๊มด้วยซ้ำนะครับ ถ้าถ้าเนี่ยคลายล็อกดาวน์แล้วก็ กิจกรรมระหว่างจังหวัดมากขึ้น แต่ว่ามันว่าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมภายในประเทศไง
นายอรรถพลระบุนะคะว่าความต้องการใช้น้ำมันเครื่องบินในไตรมาสแรกได้รับผลกระทบกว่าร้อยละเก้าสิบ ทั้งปีน่าจะลดลงร้อยละแปดสิบ ของรายได้ สอดคล้องกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจไทยในปีนี้ที่คาดว่าจะติดลบอย่างแน่นอน ส่วนความคืบหน้ากรณีการบินไทย ขณะนี้การบินไทยมีหนี้น้ำมันค้างชำระอยู่กับปตท. เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท ซึ่งปตท.ถือเป็นเจ้าหนี้การค้าชั้นดี จึงจำเป็นต่อธุรกิจการบินในไทย และปัจจุบันการบินไทยยังเปิดเส้นทางการบินในเที่ยวบินที่จำเป็น ดังนั้นปตท.จึงยังส่งน้ำมันให้กับการบินไทยที่จำเป็น ไม่ได้งดส่งมอบ และให้ชำระเป็นเงินสด ตั้งแต่เริ่มเข้าแผนฟื้นฟู จากเดิมที่ให้เครดิต สามสิบ วัน
จีนสั่งปิดพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงปักกิ่งนะครับหลังจากพบการระบาดของโควิด สิบเก้า แบบกลุ่มก้อนเชื่อมโยงกับตลาดค้าเนื้อสัตว์ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาสูงที่สุดนับแต่เดือนเมษายนครับ